ใครรักในหลวงพระราชินียกมือ นี่แหละครับพลังแผ่นดิน ใครรักครูอาจารย์ยกมือ ดีครับ ไหนบ้านใครเล่นไพ่ยกมือ ไอ้เหี้ยบ้านหนูเป็นบอลเลยครับพี่สตอ อยู่ตรงไหนก็ตำรวจไปจับ เอาละครับประสาทมือไวมากครับอีกหนึ่งร้อยคะแนน ผมให้คะแนนอย่างเดียวจบกันเราเองนะครับเพื่อประเมินว่าผ่านหรือไม่ผ่านบ่ายวันนี้ ต่อไป ทดสอบประสาทหู ประสาทหูทดสอบง่ายๆดังนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ นับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองห้า จะตกทำไมล่ะหนึ่งสองห้าเนี่ยผมบอกหนึ่งสองสาม เอาคุณอย่าคิดสิครับว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป ต้องมีสติ ตั้งสติครับหูฟัง เอาใหม่ครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเยี่ยมหนึ่งสองสามสุดยอด หนึ่งสองสาม อีกหนึ่งร้อยคะแนนครับ ต่อไปจะทดสอบประสาท ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหล มะเขือเทศมะขามเทศ อ่ะมองมาที่มือ เห็นไหมครับนาฬิกาแล้วก็ไม่เบาแล้วครับผมยาวยาว หันไปเห็นใครไม่ร้องเตรียมตัวลงน้ำทั้งสีชมพูนะครั้งนะเอาใหม่ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบา มีหูมีตา ดีมาก ช่วยเหลือกันเอาอีกหนึ่งร้อยคะแนน เอาละครับคู่แข่งของแกมมี่คือ อาร์ เอส ขับร้องโดยเบิร์ดธงชัยแม็กอินไต เพลงนี้คือเพลงยิ้ม ใครร้องเป็นบ้างยกมือ เพลงยิ้มจะร้องว่ายิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มมาในตาหวานชื่น ยิ้มนิดชีวิตอย่างยืนสดชื่นอุลาอย่าโมลอมายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ย ได้ไหมครับ บางคนไปเปลี่ยนเนื้อเข้ามาหิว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 มาในตาชักมืด ใจเย็นครับจะได้กินแน่นอนอ่ะถ้าร้องไม่ได้ ตบมือร้องตาม ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มมาในตาหวานชื่น ยิ้มนิดละชีวิตยังยืน สดชื่นอุลาอย่าหมอรอ มายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ย ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มมาในตาหวานชื่น ยิ้มนิดและชีวิตยังยืน สดชื่นอุราอย่างหัวรอ มายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ยอ่ะร้องพร้อมกัน ยิ้ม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 มาในตาหวานชื่นยิ้มนิดและชีวิตยังยืนสดชื่นอุราอย่างหัวรอสดชื่นอุราอย่างหัวรอมายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ยช้างช้างช้างเราเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันละตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวยิ้ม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 มาตาหวานชื่นยิ้มนิดและชีวิตยังยืนสดชื่นอุราอย่างหัวรอสดชื่นอุราอย่างหัวรอมายิ้มกันหนอ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ เอางี้ ร้องแบบนี้ไม่ได้คะแนนครับถูกต้องเราจะแข่งขันกันร้องโดยแบ่งพวกเธอเป็นสองพวก พวกช้าง การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับ พวกที่สอง ยิ้มยิ้มดังกว่าด้วย ยิ้มนิดชีวิตยังยืนสดชื่นอุราอย่างหัวรอสดชื่นอุราอย่างหัวรอมายิ้มกันหนอ โอ้โหผลปลาดุก สมูครับ เอางี้ การแข่งขันมันจะมีเสมอไม่ได้ต้องมีแพ้ชนะ เอางี้ สามช้างช้าง เอาแล้วครับพี่เลี้ยงครูฝึกเข้ามาช่วยเชียร์เลยครับระหว่างสีเชิญเลย เกมโอ้โหดังกว่าด้วย ร้องพร้อมกัน เอาละครับสูสีครับ เอาละครับ เที่ยวหนึ่ง ฝนไม่ตกหลังคาไม่รั่วหรอกครับ ผมสาดคุณเอง เป่านกหวีดให้หยุดแล้วไม่ยอมหยุดเหมือนอะไรกัดกันรู้ไหม หมากัดกันมาหมูที่ไหนเรา เฮ้ยไอ้นั่นโดนน้ำมึงจะโดนกระบอกเนี่ยมีควายมาดีมา อะไรครับ หมวกหาย อ่านาฬิกาหายอีก เฮ้ยโอ้โหทำไมมึงขี้รักงี้ไว้ห้อย เอางี้ ผลตัดสินออกมาแล้วทุกสี ได้สองคะแนน มามา ให้ฟังผมมีเหตุผลครับ ร้องดีเลยอ่ะมีเหตุผลครับไอ้พวกที่หนึ่งนี่มาดีเลยนะตอนแรกมาดีเลยนะตอนสุดท้ายที่คะแนนตกเพราะอะไรไหม ก่อนจบก่อนไอ้พวกนี้น้ำสาดมาแล้วว่าช้างยิ้มยิ้ม เคยเห็นช้างยิ้มอ่ะ ไอ้ อย่าเลย พวกที่สองนี่หนักกว่าอีก พวกที่สองนี่ ยิ่งกว่าอีกน้องเคยเห็นช้างหวานชื่นไหม เธอเคยกินช้างเหรอ แล้วก่อนที่พวกนี้โดนน้ำสาดมันรวมหัวร้องพร้อมกันบ้างหรือเปล่ามีหูมีตาเพื่อนเอ่ยแน่ สองคะแนนเอาไหม โอ้ยงก เอาละครับในเมื่อทุกคน ช่วยกันแบบนี้ หนึ่งพันคะแนน ถามครับไหนที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครเคยเป็นลูกเสือเนตรนารียุแวะกาชาดบ้าง มึงจะไม่แวะฝึกหรือไง อันให้นานเออเอ้ยโอ้ละไหนหน่อยเอ้ยทำเลย เอางี้เอางี้ ผมจะเริ่มให้คะแนนเป็นทีละสีแล้ว มีท่าทางประกอบ เอ้ยโออ่ะทุกคนมือป้องปากนะ อ่าทำท่าแบบนี้แล้วก็ยกนี้เอ้ยโอละนายหน่อยเอ้ยยกมือขึ้นมาแบบนี้ครับกตัญญูสามัคคีมีวินัย I love you โอละนายหน่อยเอ้ย แทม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 สีไหนเสียงดังท่าทางถูกต้อง ให้รักสนิทเหมือนพี่น้องเรา ยินดีที่รู้จักเพื่อนรักขอรวมใจมัน พอผูกสัมพันธ์เรารักกันให้นานเออเอ้ยโอ้ละนายหน่อยเอ้ยแทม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 โอ้โหครับม่วงแสงครับสุดยอดเอาไปก่อนเลยครับหนึ่งร้อยคะแนน อ่ะผมไม่เห็นครับผมเห็นทางนี้ตาผมอยู่ทางนี้ครับช่วยไม่ได้ผมไม่ได้ดู เอาใหม่ครับ ลืมดูครับโทษทีครับ เอางี้เปลี่ยนใหม่ครับเนื่องจากบางคนให้ร้องก็ไม่ร้อง นะนั่งเหมือนคนอมทุกข์ยังไงก็ไม่รู้เปลี่ยนใหม่ครับ ตรงยินดีที่รู้จักไม่ต้องร้องครับตบมือแทน ยินดีที่รู้ปรับ เพื่อนรักขอเชิญร่วมปรับ คำสุดท้ายของ เรารักกันฉัน รักสนิทเหมือนพี่น้อง ยินดีที่รู้ เพื่อนรักขอรวมใจ ขอให้ผูกสัมเรารักกัน ให้นานเถิด เอ้ยโอ้ละนายหน่อยเอ้ยแทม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 โอ้โหเขียวน้ำเงินครับหนึ่งร้อยคะแนน สุดยอดเลยครับ มีส่วนร่วมดีมาก เอาผมลืมดูครับโทษทีครับ ผมดูเขียวน้ำเงินอยู่ สองร้อยครับ เอางี้ แก้ผ้าใหม่ เออแก้ตัวใหม่ บางคนให้ตบมือก็ไม่ตบร้องก็ไม่ร้องเอางี้ครับเปลี่ยนใหม่เป็นกระดอกปากแทน อย่างนี้ครับยินดีที่รู้ เพื่อนรักขอเชิญลุก พร้อมแล้วเตรียมตัว ยินดีที่รู้ เพื่อนรักขอเชิญรวม เรารักกันทั้ง รักสนิทเหมือนพี่น้อง ยินดีที่รู้ เพื่อนรักขอรวมใจ ขอให้ผูกทับเรารักกันให้นานเถิดเอ้ยโอ้ได้หมดเอ้ย โอ้โหชมพูฟ้าหนึ่งร้อยคะแนนครับ สุดยอดเลยครับ ขอโทษจริงๆครับผมลืมดูครับ กระดอกปากก็ไม่ดังเอางี้ เปลี่ยนใหม่รอบนี้รอบสุดท้ายเลย เปลี่ยนใหม่อย่างนี้ครับยินดีที่รู้จักให้เรียนนี้ลงมาให้ยาวๆที่สุดเพื่อนรักขอเชิญลุก เรารักกันทั้ง รักสนิทเหมือนพี่น้อง ยินดีที่ เพื่อนรักขอร่วมใจ ขอให้ผูกทำ เรารักกันให้นานเถิด เอ้ยโอ้ละนายหน่อยเอ้ยแทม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 โอ้โหชัดเจนครับเขียวน้ำเงินชมพูฟ้าม่วงแสด หนึ่งร้อยคะแนน อะไรคะแนน คะแนนไม่เท่ากัน ไอ้แดงเหลืองได้เท่าไหร่ สองร้อย ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ร้อยเดียวมึงถามเด็กไว้กี่ครั้ง เออแล้วมันเท่ากันหรือเปล่า ไอ้มึงฟังนะมึงวุ่นวายมากมึงฟังเสียงนี่ไว้ฟังเสียงอะไรกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทุกหมู่สีสองร้อยคะแนน เอาเลยครับ ทน ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี ถ้าจะไปไม่ดีชาตินี้เราดีไม่ได้ มีความรู้หัวหัว อย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาแล้วเราพักผ่อนแล้วก็หาไม่ทำงาน ตลอดเพียงนั้นก็เพียงนั้นเราแต่สบายแต่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญแต่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญ อ่ะฝากเป็นการบ้านด้วยนะครับเวลาเราล่วงเลยมาเยอะแล้ว อ่ะ ถามแล้วตอบดังๆเรามาฝึกทั้งหมดกี่วัน ค้างคืนไหม พูดอย่างนี้ร้องเป็นเพลงได้เลยครับ อ่ะ ตบมือ ร้องตาม เรามาอยู่ค่ายด้วยกัน สี่วันเราไม่ค้างคืน เรามาอยู่ค่ายด้วยกัน เรามาอยู่ค่ายด้วยกัน สี่วันเราไม่ค้างคืนอ่ะร้องพร้อมกัน เรามาอยู่ค่ายด้วยกันสี่วันเราไม่ค้างคืนเรามาอยู่ค่ายด้วยกันสี่วันเราไม่ค้างคืน อ่ะว่าตาม เรรอนเรรอนซินตา ซินตาเลรอนเลรอน โลก ตบมือร้องเป็นเพลงร้องตามกันนะครับเลลอนเลลอนซินตา ซินตาเลลอนเลลอน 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 อ่ะร้องพร้อมกัน เลลอนเลลอนซินตาซินตาเลลอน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 ซินตา ซินตาเลลอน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 ซินตาซินตาเลลอนเลลอนเรามาอยู่ค่ายด้วยกันสี่วันเราไม่ค้างคืนเรามาอยู่ค่ายด้วยกันสี่วันเราไม่ค้างคืนเลลอนเลลอนซินตาซินตาเลลอน เลลอนเลลอนซินตาซินตาเลลอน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 ซินตาซินตาเลลอนเลลอน อ่ะ อีกสักสองเพลง อ่ะตบมือร้องตามครับ เยาวชนเราเก๋ เยาวชนเราไม่เกเร เยาวชนเราเท เยาว ชนเราไม่เกเร เยาวชนเราเก๋ เยาวชนเราไม่เกเร เยาวชนเราเท เยาวชนเราไม่เกเร เยาวชนเราเก๋ เยาวชนเราไม่เกเร เยาวชนเราเท เยาวชนเราไม่เกเร เยาวชนเราเก๋ เยาวชนเราไม่เกเร เยาวชนเราเท เยาวชนเราไม่เกเร อ่ะร้องพร้อมกัน เยาวชนเราเก๋เยาวชนเราไม่เกเรเยาวชนเราเทเยาวชนเราไม่เกเร ร้องตาม ผูกไมตรีกันเถอะนะ ขอสัญญาเป็นเพื่อนกับเธอ ฉันไฟฝันละมานานนะเออ อยากพบเธอขอผูกไมตรี ผูกไมตรีกันเถอะนะ ขอสัญญาเป็นเพื่อนกับเธอ ฉันไฟฝันละมานานนะเออ อยากพบเธอขอผูกไมตรี ผูกไมตรีกันเถอะนะขอสัญญาเป็นเพื่อนกับเธอฉันไปฝันละมานานนะเอออยากพบเธอขอผูกไมตรีเยาวชนเราเก๋เยาวชน